4 ปีเกิดในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นเรามาดูซิว่า ภายใน4 ปีนี้มีปีอะไรบ้างที่ดวงดีดวงเด่นท่านจะได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทอง การงานดีการเงินก็ดีหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือบางคนนั้นก็ได้ดิบได้ดีได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทองทั้งหมดก็มีอยู่4 ปีเกิด เรามาเริ่มต้นกันในท่านใดที่เกิดอยู่ในปีฉลู ในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ คนที่เกิดอยู่ในปีฉลูหยิบจับอะไรจะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นคนที่เกิดอยู่ในปีฉลู ในเรื่องของการงานดีท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมท่านท่านยิ่งขยันยิ่งทำในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะมีเงินมีทองหมุนเวียนเข้าอยู่เรื่อยๆการทำงานท่านทำอยู่นี้นั่นก็เป็นงานที่ดีเป็นงานที่โดดเด่นอีกด้วย ในเรื่องของการงานจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านท่านยิ่งขยันในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเรามาดูในเรื่องของการเงินการทองกันบ้าง คนที่เกิดอยู่ในปีฉลูในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์มีนั่นการเงินการทองมีเงินหมุนเวียน เข้าออกอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับและก็รายจ่าย ในเรื่องของการเงินการทองท่านจะไม่เดือดร้อนท่านมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในช่วงนี้หยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทอง มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยอุดหนุนท่านคนที่เกิดอยู่ในปีฉลู ในช่วงนี้เหมาะกับการลงทุนท่านจะลงทุนอะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่าน ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการเกษตรหรือในเรื่องของการค้าขาย ท่านหยิบจับอะไรก็มีโชคมีลาภเป็นเงินเป็นทองมีเงินมีทองหมุนเวียนเข้ามาการลงทุนจะเหมาะอย่างยิ่ง สำหรับคนที่เกิดอยู่ในปีฉลูในช่วงของเดือน กุมภาพันธ์นี้นั้นความรักความใคร่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี เป็นที่พึ่งพาอาศัยได้ปรึกษาหารือได้เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน คนที่ยังเป็นโสดไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือจะเป็นสาวในช่วงนี้ท่านจะเจอเนื้อคู่ด้วยตัวของท่านเองหรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะไปเจอเนื้อคู่ของท่านด้วยมีคนนำพาเขาเรียกว่าแม่สื่อแม่ชักอันนี้ให้ท่านสังเกตดูให้ดีคนที่ท่านไปติดต่อหรือว่าที่เข้ามาคบท่านก็ถือว่าเป็นคนที่ดีเป็นคนที่มีฐานะ อยู่กินก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในปีฉลู ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั่นต่อมาคนที่เกิดอยู่ในปีขาล ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั่นก็นับว่าดวงของท่านมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เกี่ยวกับในเรื่องของการงานบางทีบางครั้งคนที่เกิดอยู่ในปีขาลก็มีการเบื่อหน่ายเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานที่จำเจบางคนก็อยากจะเปลี่ยนงานหรือว่าอยากจะย้ายงานอันนี้ก็ย่อมทำได้คนที่เกิดอยู่ในปีขาลถือว่าเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ดวงของท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน บางคนก็ไปได้งานใหม่ๆที่ดีบางคนก็มีเจ้านายคอยสนับสนุนรักใคร่ เอ็นดูท่านอีกก็มีบางคนทำงานเกี่ยวกับบริษัทห้างร้าน ก็จะมีลูกน้องมีบริวารอีกมากมายในช่วงนี้ถือว่าคนที่เกิดอยู่ในปีขาล ดวงการงานดีมีที่ปรึกษาหารือการงานส่วนรวมก็ถือว่าดีท่านทำที่ไหนก็มีคนรักใคร่มีคนถามถึงท่านอยู่ช่วยเหลือท่าน ในเรื่องของการงานจึงดำเนินไปได้ด้วยดีการเงินการทองก็มีตลอดท่านจะเป็นคนที่หาเงินเก่ง ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรก็มีแต่คนช่วยเหลือท่าน จึงทำให้คนที่เกิดอยู่ในปีขาลในช่วงนี้ถือว่าดวงดีดวงเด่นก็ว่าได้ บางคนนั้นมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อน การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภคนที่เกิดอยู่ในปีขาลท่านก็จะมีโชคจะมีโอกาสได้รับแต่สิ่งดีๆในช่วงนี้ถือว่าคนที่เกิดอยู่ในปีขาล ของเดือนกุมภาพันธ์นี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี สิ่งไหนไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆก็จะมีเข้ามาทดแทน ให้กับคนที่เกิดอยู่ในปีขาลในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดอยู่ในปีเถาะกันบ้างประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นั่น คนที่เกิดอยู่ในปีเถาะในเรื่องของการงานก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะทำงานอะไรในช่วงนี้ก็มีงานใหม่ๆเข้ามาอีกด้วยท่านทำงานอยู่งานเก่าๆก็เป็นงานที่ดี ในช่วงนี้บางคนก็ได้รับเงินเดือนเพิ่มหรือว่ามีการ เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปอีกก็ถือว่าคนที่เกิดอยู่ในปีเถาะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั่นมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานบางคนได้งานใหม่ๆเข้ามาทำบางคนก็ทำงานเก่าๆก็ถือว่า มีเจ้านายรักใคร่เอ็นดูในช่วงนี้ถือว่าคนที่เกิดอยู่ในปีเถาะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการเงินการทองก็มีหมุนเวียนเข้าออกหยิบจับอะไร ก็มักจะเป็นเงินเป็นทองมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่าน ถือว่าในเรื่องของการเงินดีการงานก็ดีในช่วงนี้โชคลาภของคนที่เกิดอยู่ในปีเถาะก็จะมีอยู่ด้วย ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็พอได้ คนที่เกิดอยู่ในปีเถาะถือว่าดวงตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเจ้าที่เจ้าทางเปิดให้ท่านรับโชครับลาภ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นคนที่เกิดอยู่ในปีเถาะในเรื่องของคู่รักคู่ครอง ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเป็นที่พึ่งพาอาศัยปรึกษาหารือได้ กับคนรักคนใคร่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นคนที่ยังเป็นโสดก็อาจจะเจอ เนื้อคู่ในช่วงนี้ท่านสังเกตดูให้ดีบางคนก็เข้ามาตีสนิท เพื่อจะมาเป็นเพื่อนหรืออีกอย่างหนึ่งเข้ามาตีสนิทเป็นแฟนก็มี ในช่วงนี้ท่านสังเกตดูให้ดีจะมีหลายคนเข้ามามีทั้งคนดีคนไม่ดีให้ท่านสังเกตด้วยตัวเองนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในปีเถาะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั่น ราศีต่อไปนั่นก็คือท่านใดที่เกิดอยู่ในปีมะโรง ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั่นในช่วงนี้คนที่เกิดอยู่ในปีมะโรง จะเป็นคนที่เรียกว่าใช้เงินใช้ทองเก่งในช่วงนี้มีการจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้งโดยมากท่านจะอยากได้โน่นอยากได้นี่จะทำให้ท่านนั้นต้อง เสียเงินเสียทองฟักเงินฟักทองอยู่เรื่อยๆแต่ในเรื่องของการเงินการทองคนที่เกิดอยู่ในปีมะโรงจะหาเงินหาทองเก่ง มีเงินมีทองหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆท่านจะไม่ค่อยเดือดร้อนถึงจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ในช่วงนี้คนที่เกิดอยู่ในปีมะโรงก็ ไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินท่านอยากจะได้อะไรก็จะได้ไม่ว่าจะเป็นของแพงของใหญ่ๆของอะไรก็แล้วแต่ท่านก็สามารถซื้อหาจัดหาได้คนที่เกิดอยู่ในปีมะโรงในเรื่องของการเงินการทอง ท่านไม่เดือดร้อนเพราะว่าท่านมีงานดีทำ ในช่วงนี้จึงทำให้ท่านนั้นมีเงินมีทองทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีความสุขได้ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นคนที่เกิดอยู่ในปีมะโรง ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงนี้ท่านจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วย คนที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงมีภูมิต้านทานที่ดี ในช่วงของเดือนกุมภานอกเสียจากท่านใด ที่สูงอายุก็อาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ ด้วยโรคเก่าๆและโรคที่ติดเนื้อตัวมาอันนี้ท่านระมัดระวังไว้ สำหรับความดันไขมันเบาหวานคนที่สูงอายุต้องระมัดระวังไว้การเดินการเหินการเข้าห้องน้ำอาจจะมีการลื่นล้มให้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของอุบัติเหตุก็มีบ้างบางสิ่งบางอย่างท่านต้องระมัดระวัง ในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็คอยระมัดระวังไว้บางทีบางครั้งนั้นอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าเราไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นการฟังคลิปของเรา ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟัง เมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี